ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รักใหม่หรือเปล่า จับตา นิวเคลียร์ หรรษา เที่ยวเมืองนอกกับหนุ่มปริศนา คนนี้ใช่รักครั้งใหม่หรือเปล่า หลังจากที่สาวนิวเคลียร์ หรรษาจึงวิวัฒนวงศ์ได้เลิกกับอดีตสามีดีเจเพชรจ้า วิเชียร กุศลมโนมัย ก็สวยขึ้นและแซ่บขึ้น และก็โดนจับตาเรื่องความรักครั้งใหม่อยู่ตลอด กระทั่งล่าสุดเพจดังได้หย่อนประเด็นให้จับตา เป็นภาพหนุ่มหล่องานดี ถ่ายรูปในสนามเดียวกับสาวนิวเคลียร์ งานนี้เลยทำให้เกิดคำถามให้ชวนสงสัยการไปเที่ยวอังกฤษครั้งนี้ เธอไปกับใคร และหนุ่มคนนี้เป็นรักครั้งใหม่หรือไม่ เพราะทั้งคู่ต่างไปสถานที่เดียวกัน ถ่ายรูปมุมเดียวกันอีกด้วย โดยชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานา ซึ่งมีคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจบอกว่า เหมือนเคยเจอผู้ชายคนนี้ในสตอรี่แม่อุ้มเลย คอยดูแลน้องไทก้าตอนไปกินข้าว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพียงแค่ข้อสงสัย ถ้าจะเอาให้ชัวร์ รอสาวนิวเคลียร์กลับมาอัปเดตด้วยตัวเองจะดีที่สุดครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ